Loading สวัสดีครับ เราอยู่กับในเกม Among Us นี่เอง เย่ แล้วเราจะหาผู้ขายเราคุณฝน อันนี้ผมจะ เหมือนพี่ป๊อปหน่อยๆนะที่พี่ป๊อปเคยทำอย่างเงี้ย ทุกคน ผมให้เวลาย้อนกลับไปดูนะครับ ไปดูก่อนนะครับ ในภาค ตอนที่หมอชุบชีวิตอะ ใช่ให้หมดเมดิกต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะพี่ป๊อปจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้เลย หมดเวลาดูแล้วนะคะ อ่ะจำตรงนี้ได้แล้วโอเคงั้นเราไปเข้าออนไลน์กันเลย อยากเข้าไปเล่นมาไหน ใครเกม คุณเล่นแบบรวยๆอ่ะเอาต่อ ประมาณนี้ก็พออุ้ยเต็มแล้วอ่ะ เราไม่ได้ละ มาเป็นอ๋อนักสืบคนนี้ เขาคือนักสืบที่เก่งที่สุด เราพิมพ์บอกเพื่อนว่า ตาร์ท อ่ะผมกลับมาเป็นพี่ป๊อปได้แล้ว อ่ะไม่เริ่ม Start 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 What Start Start ทำเต็ม เอ้ย อ่ะคุย เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเนี่ย ตอน ไปพร้อมกันเลย อ่ะเราได้ไป มาทุกคนเราได้เป็นฆาตกร ทำ quest ดีกว่า เฮ้ย ทำไมกูดาวช้าจังเลย อ่ะ ไป เฮ้ย อุ้ยสีเขียวตายอ่ะใครฆ่า อ่ะ เรามาทักทายชาวบ้านชาวเมืองกันดีกว่า เวีย ที่ไหน อ่ะไอโหวต โหวตใครอ่ะ โอ้ เวีย ชาวบ้านอ้าว เฮ้ยไม่มีใครสงสัยเลย ขนาดเราเป็นหัวเตอร์นะเนี่ย วัด ตอนนี้ไม่มีใครฆ่าเลยเอ้ย ทำ quest ดีกว่า เฮ้ยเราจะไม่ทำ quest แล้วเราปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย เรามาทักทายชาวบ้านชาวเมืองดีกว่า สวัสดีละคุณสาบน บูปลัน บ้านจักร ไลลุง ห้องไฟคืออะไรอะอะไรคือห้องไฟเฮ้ย ทัชไม่ อะไรคือห้องไฟงงอะไรคือห้องไฟอะ ห้องไฟอะไรอะ อะไรคือไฟอะอ๋อเรามาทักทายชาวบ้านอ๋อได้เป็นคนดีลูกเรือ มา เรามาหาชาว เฮ้ยเอ็นติดูน่าสงสัยอะ เฮ้ยเดี๋ยว เอายังไม่ทันไรเลย เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะ โอ้ สคริปต์ไปก่อน เราไม่รู้ อ้าว ไม่ต้องแล้วถ่ายใหม่ เฮ้ย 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 ไม่รู้นะ นี่แบบ ชัดเจน
ตกใจ
อีเฟเตแฟ ห่วย ห่วยแตก เฮ้ย เรา ตัวปกติของเราเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีคนออกเกม ปะปะเปียปะปะเปียปะปะปะเปียปะปะวาโซกี้เอนตีอ๋อเอนตียังไม่อยู่เอนตี เฮ้ย เอลดี้กับเอนตี เราเปลี่ยนชื่อไปแล้วกลายตอนแรกเราชื่อ IP123นะอันนี้เราชื่อเมทาโบ เมนทาโบนะครับ เมนทาโบชื่อเมนทาโบ เมนทาโร่ <laughs> ทาโร่ยังอร่อยนะ ทาโร่อร่อยทาโร่อร่อย อร่อย ทั้งๆผมชอบเกมนี้มากเลย Among Us แต่อันนี้ เรา หาตัวฝาแฝดก่อน หา ตัวร้ายของเรา
โอ้ย
1 2 3 1 1 2เราถ้าเป็น รูปเรือ
ทำไมน้องพีกินเหลือแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย เรามี quest ตรงนี้
น้องพีกิน
เอาว่าชัดเจน
น้องพีไม่ช่วยหม่าม้าเก็บหรอ
เฮ้ย
โอ้ย น้องพีช่วยแม่เก็บด้วยกินลูกกินไป แม่โมโห ทำไมน้องพีกินแล้วน้องพีชอบคายวางพื้นอะ มันจะได้ ระคายเลย ขนมไม่กินหรอ
What เฮ้ย
ถึง
เร็วมากอะ อะไรอะเฮ้ย ตาย3 คนแล้วเหรอเฮ้ยอินตีเพื่อน เราเสียไปละ ไป
กินน้ำด้วย
โอ้โห โอ้โห แก นี่จะบอกนะว่า เอ้าไม่ได้เป็นโอ้สีขาว ว่าแล้วสีขาว อ่ะ 5 คน
พรุ่งนี้วันศุกร์เรียนวันหนึ่งนะ
เฮ้ย
ระวังป๊าป๊าที่มาเห็นเล่นโทรศัพท์นะ ป๊าป๊าว่าให้ดูคลิปสักคลิปหนึ่งน้องพี
ตอนนี้เรา
ต้องบอกป๊าป๊าว่า
เฮ้ย
จะดูคลิปครับแป๊บหนึ่ง
โอเค
น้องพีต้องรับปากผู้ใหญ่ด้วย
เริ่มเล่น เฮ้ย เริ่มแล้วเราจะมาทำอะไรกันดีเนาะ เราจะได้เป็นฆาตกรหรือคน เฮ้ยได้เป็นลูกเรือ แต่แป๊บเดียวเราก็แพ้แล้ว ถ้าเหลือได้แค่2 คนอะเราก็แพ้เราแค่ฆ่า2 คนเองเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คนนี้น่า สงสัยที่สุด วัด ทำเป็นเหมือนไม่ได้เห็น อ่ะ เออ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวค่อยเจอ EP 2นะครับ ครับพวกเราก็อาทิตย์ประมาณ11 นาทีแล้วอุ้ย บ๊ายบาย